ไม่มีหล่นไม่มีปลิวดู เนี่ยดูนะและยิ่งหน้านี้หน้าลมนะผมมีวิธีการที่จะมัดยังไงไม่ให้แบบว่าเวลาลมพัดแล้วเสื้อเราหรือไม้แขวนเสื้อเราต้องปลิวลงนะมาดูนี่หาเชือกที่เราจะมัดมาเส้นใหญ่ๆหน่อยเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้รับน้ำหนักได้ดีนะนี่แบ่งครึ่งทั้งสองฝั่งเลย ปึ๊บนี่จะได้ลักษณะนี้ปลายชนปลาย ตรงกลางแบ่งลักษณะนี้เสร็จแล้วนี่หาต้นไม้หรือเสาที่เราจะมัดนะ อย่าให้เห็นรถถังนะ นี่ปึ๊บเอาฝั่งนี้อ้อมมาเอาเชือกสอดเข้าฝั่งนี้ปั๊บ แบ่งครึ่งแบบนี้ดู ปึ๊บมันจะได้ลักษณะนี้ประมาณนี้เนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ดูให้ เนี่ยเดินดึงปึ๊บ เห็นปะเนี่ยมันจะได้ลักษณะนี้ดึง ดึงให้ชิดเลยเสร็จแล้วเนี่ย รูดสาย ปึ๊บเห็นไหมถ้าเราเอาแบบเนี้ย เวลาลมพัดอ่ะมันก็จะร่วงเห็นไหม วิธีการทำนี่ไอ้ดู นี่ ไขว้เชือกเลย ไขว้เชือกเข้าหากันลักษณะนี้ดู นี่ไขว้เชือกนี่ดูนะดูตรงมือดูไขว้เชือก ไขว้ไปเลยหลายๆทบหลายๆตลบก็ได้ เพราะว่าเราต้องกะจำนวนผ้าที่เราตากด้วยอ่ะ อันนี้ผมมาทำให้ดูนะสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะมัดราวตากผ้าง่ายๆแบบนี้ นี่ ผมก็จะเอาประมาณนี้นี่ม้วนแบบนี้ก็ได้เนี่ยหรือม้วนแบบนี้ก็ได้ เนี่ย เสร็จแล้วผมจะขอดปมนี่ขอดปม ตรงที่ผมจะขึงดึงนี่ผมจะขึงแบบนี้เลยนี่มันจะได้ลักษณะนี้เสร็จแล้ว อีกฝั่งนึง อ้อมเลย อ้อมนี่แล้วก็มาสอดฝั่งนี้ลักษณะนี้ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงที่สุดเลย นี่ดึงให้ตึง เสร็จแล้วมัด ลักษณะนี้ นี่ มันจะได้ลักษณะนี้ พอมัดเสร็จแล้วมันจะได้ลักษณะนี้เห็นไหมเชือกมันจะไขว้กันเพราะถ้าเราตากไปเลยแบบนี้ เนี่ย ลมพัดเนี่ยแค่นี้เองหล่นแล้วเมื่อกี้หล่นแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราทำแบบนี้ เชือกเนี่ยเราก็เอาคล้องเนี่ยปั๊บลักษณะนี้นี่ ดูนี่ลมขนาดลมพัดนะ เนี่ยคล้องนี่ คล้องเข้าไป ลักษณะนี้ดูลมพัด ไม่มีหล่นไม่มีปลิวดู เนี่ยดูไม้แขวนเสื้อไม่มีขยื่นแล้วไม่ติดกันและไม่ทำให้ผ้าอับด้วยเวลาลมพัดมาติดกันนะใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับการมัดราวตากผ้าแบบนี้นะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับดูดิ ไม่มีหล่น ไม่มีหล่น